อำเภอเมืองอุดรนะครับ ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่ เหมาะสมกับแรงเราดีพอเหมาะพอควรอะไรประมาณนี้แหละครับ ดูที่กำลังเรานะ ดูการออกแบบมันค่อนข้างจะลงตัวมากนะ อย่างบริษัทเขาก็โอเคมาตรฐานเนาะมีรางวัลอะไรมากมาย ก็ดูข้อมูลจากนั้นแหละ ที่จริงก็ดูมานานแล้วตัดสินใจมานานแล้วแหละแต่เราก็หาข้อมูลนะแล้วก็สะสมไอ้งบประมาณเราถึงเวลานี้เราก็โอเค ใช้ครอบครัวเราทำนานะครับจะมีแรงก็ทำสวนบ้างอะไรประมาณนี้แหละ
ทำสวนบ้าง